สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ Pumpim อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มานำเสนอ May Favorite หรือว่าของใช้เราชอบประจำเดือนพฤษภาคมนั่นเอง ก็ เลทไปนิดนึง <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ พอดีทำกล้องตก เลนส์ยุบ ก็เลยจิกกล้องน้องชายมาใช้ก่อน <laughs> โอเค มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็มาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะคะ Waterproof Eye Makeup Remover นะคะ ของ Sephora นั่นเอง คืออันนี้มันมีไซส์เล็กด้วยนะคะ ไซส์พกพารู้สึกจะมีสองไซส์หรือสามไซส์นี่แหละ แต่ว่าที่ซื้อไซส์ใหญ่มาเพราะว่ามันคุ้มนะคะ อันนี้รู้สึกจะสี่ร้อยนิดๆ อ่า คือใช้ดีมากก่อนใช้คือมันก็จะแยกเป็นสองชั้นแบบนี้ใช่ไหม ก่อนใช้ก็เขย่า อ่า เราก็เหยาะลงไปในสำลีนะคะ เราก็แปะเอาไว้ที่ตานะคะ ทิ้งไว้ประมาณสามวินาทีหรือสี่ ห้า แล้วแต่อะไรเงี้ย แล้วลูดลูดลง เฮ้ย มันหลุดออกหมดเลยอะ พวกแบบอายไลเนอร์ที่แบบ waterproof มากๆ อย่างของ Stila หรือของอะไรอย่างเงี้ย มันออกมาหมดเลย อย่างพวกแบบ remover บางอันอย่างเงี้ย คือเราต้องแบบเช็ดแบบถูอะไรอย่างงี้นึกออกไหม แต่นี่คือมาสคาร่าอะไรพวกเนี้ยหลุดออกมาหมดเลยค่ะ รู้สึกแบบ รู้สึกดีมาก <laughs> ดี แต่ว่าข้อเสีย ปิ่มไม่รู้ว่าปิ่มเป็นคนเดียวหรือเปล่านะ คือพอเราใช้อย่างเงี้ย พอเราลูดลงมาใช่ไหม น้ำยาจะโดนบริเวณนี้ด้วย คือปิ่มรู้สึกว่ามันทำให้ตรงเนี้ยไม่แสบนะ แต่มันร้อน เออ มันทำให้ตรงเนี้ยของปิ่มร้อน ตอนที่ยังโดนน้ำยา ปิ่มก็เลยต้องแบบ ก็จะใช้บีเฟต้ารีบเช็ดบริเวณอื่นให้เสร็จ แล้วก็ล้างหน้าออกเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อนถึงกับขั้นแบบ แต่ว่ายังไงก็รับได้ เพราะมันดี อย่างถัดไปนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์คิ้วนั่นเอง แต่ก่อนเนี่ยปิ่มใช้พวกเขียนคิ้วแบบฝุ่นของเคสใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ L'Oreal Super Liner Brow Design Pro นะคะ ของ L'Oreal ด้วยตัวนี้นั่นเอง คือตัวนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ คือแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนผลิตภัณฑ์แบบฝุ่นเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งแทนนะคะ ซึ่งจริงๆเราก็ซื้อมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าเหมือนรู้สึกว่ามันใช้ยากหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยไม่ใช้อะค่ะ คราวนี้ก็เลย แต่ว่าตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นอันเนี้ย ปกติจะใช้อันเนี้ยเขียนทางคิ้วเลยใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะเขียนเฉพาะโครงอย่างเดียวนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ฝุ่นที่เปลี่ยนนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ เป็น Anastasia ตัวนี้นะคะ อ่า มันคือสี Strawberry นะคะ อ่า ข้างในก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่า มันจะมีสองสีเหมือนกัน มีสีอ่อนกับสีเข้มนะคะ สีเข้มเนี่ยก็จะใช้ลงบริเวณหางคิ้วเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะ ลงขึ้นมาเยอะหน่อยนะคะ คือเกือบเกือบเอ่อเกือบถึงหัวคิ้วเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าสีเข้มอันนี้มันไม่ได้เข้มเหมือนเข้มเท่าอันเก่าที่ปิ่มใช้นะคะ ก็เลยลงได้เลย แล้วก็ใช้สีอ่อนตรงเนี้ยมาลงบริเวณหัวคิ้วนะคะ แต่ประเด็นคือปกติแล้วเนี่ยนาตาเซียเนี่ยเขาก็จะมีแปรงแถมมาให้ถ้าซื้อเป็นเซตถูกไหม แต่ปิ่มรู้สึกว่าแปรงเนี่ยหัวมันค่อนข้างเล็กไปนิดนึงนะคะ คือเนี่ยมันเล็กมาก แล้วคือมันบางมากอะไรเงี้ย เลยรู้สึกว่ามันช้า เออ แต่แบบมีเอาไว้แบบเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรที่มันต้องแบบคมๆอะไรเงี้ย เส้นคมๆก็จะใช้อันนี้นะคะ แต่ว่าที่ใช้คู่กันคือแปรงที่มาคู่กับ เออ ไอ Sensational คือก้านมันยาวกว่าของเคส เออ แล้วตรงเนี้ยอย่างที่บอกคือพุ่มๆตรงเนี้ย มันหนาแล้วมันก็ dense กว่านะคะ แล้วมัน มัน มันไปได้เร็วมากอะ่ะ ก็เลยแบบใช้คู่กับเจ้าอนาตาเซียตัวนี้นะคะ Rush มันดี ผลิตภัณฑ์อีกอันนึงนะคะ ก็ยังเป็นคิ้วอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นของอนาตาเซียเหมือนกันด้วยนะคะ อันนี้คือ Clear Brow Gel นะคะ ตัวนี้ อ่ะ ข้างในมันจะมีลักษณะหน้าตาเหมือนมาสคาร่าเลยค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ได้ดำเป็นมาสคาร่า มันจะเป็นเจลใสๆนะคะ เอาไว้ปัดเนี่ย มันจะทำให้เส้นขนคิ้วของเราเนี่ยเรียงตัวกันสวยงามนะคะ เราก็จะทำให้เห็นเส้นขนคิ้วเนี่ยชัดขึ้น เพราะว่าบางทีที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของแบบที่มันเป็นฝุ่นนะคะ บางทีมันทำให้มันไม่เห็นเส้นคิ้วอะไรอย่างงี้ไง คือปิ่มก็ยิ่งมีคิ้วน้อยๆอยู่ใช่ปะก็เลยใช้ตัวนี้เข้าไป perfect อ่ะต่อมา มันคือ eye palette ยูจะเป็นอะไรไปได้นอกจาก chocolate bar palette นะคะของ Too Faced ไม่ใช่ Semi Sweet ด้วยนะคะ Semi Sweet ปิ่มไปดูรีวิวในแบบหลายๆที่แบบหลายๆบล็อกเกอร์แล้วคือเขาบอกว่าก็ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้อยู่ดีนะคะ คืออันที่สองยังสู้อันอันนี้ไม่ได้อยู่ดีอะไรเงี้ย ซึ่งปิ่มไปลองมาแล้วเออมันก็จริงอ่ะ มันสู้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าสีมันก็ไม่ได้แตกต่างไปจาก palette แรกอันนี้สักเท่าไหร่นักเอออะไรเงี้ย ปิ่มก็เลยซื้ออันนี้ดีกว่า รู้สึกว่าพอใช้อันเนี้ยแล้วไม่ค่อยได้ใช้ Lorac เท่าไหร่ เออ palette ของ Lorac นะคะ ที่มันเป็นสีเทาที่ปิ่มใช้บ่อยๆ เออ แต่ว่าถามว่า pigment ดีไหมเหมือน Lorac จะ pigment จะเข้มกว่าเจ้าตัวนี้นะ แบบเข้มกว่านิดนึงอะไรเงี้ย แต่ถามว่าถ้าแล้วตัวนี้ดีไหมตัวนี้ก็ดีค่ะ ตัวนี้มันครอบจักรวาลไง คือมันแต่งได้ทุกแนว ขาดไปสีเดียวคือสีดำที่ปิ่มรู้สึกว่ามันควรจะมีอะไรเงี้ย แต่ว่าก็นะ มันเป็น palette ช็อกโกแลตนี่ มันก็น่าจะสีน้ำตาลเยอะกว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อ่า และนี่ก็คือสีด้านในนะคะ สังเกตได้ว่ามันดี เฮ้ย คือปิ่มชอบตรงที่มันมี อันไฮไลท์ที่มันแบบมีแบบวิงวิงอ่ะ อันเนี้ยใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็นไฮไลท์ที่แบบว่าไม่มีวิงวิงอ่าแบบว่าเป็นสีแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยอีกอันนึง เพราะว่าสองอันเนี้ยเรามักจะใช้หมดเร็วที่สุด อืม hit pan เร็วที่สุดในบรรดาแบบ palette ทั้งหมดถูกปะในบรรดาแบบสีทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วสีที่ปิ่มชอบอีกนะคะสองสีก็คือสีนี้ ก็คือสองสีนี้มันคือสีอะไรวะ มันคือสีอืม Black Forest Truffle นะคะ กับ Candid Violet ถ้าอ่านชื่อสีผิดต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้นะคะ เออ สวอชให้ดูดีกว่า อ่า เนี่ย เออ สวยมาก คือชอบดีนะคะ จะมี สีนี้ อันนี้คือสี Marzipan นี่เห็นปะ มันก็จะแบบเป็นไฮไลท์ อันนี้คือสี Marzipan นะคะ สีนี้ อ่า เนี่ย คือ pigment มันดีนะ มันชัด มันแบบ โอเคเลยอะเรียบร้อยก็หมดไป คราวนี้นะคะก็มาถึง blush ที่ปิ่มเพิ่งไปจัดมาแล้วรู้สึกว่าชอบมาก เพราะว่ามันใช้ได้กับการแต่งหน้าทุกแนวนะคะ นั่นก็คือ Tarte นั่นเอง blush ของ Tarte นะคะ คือ blush ของ Tarte อันเนี้ยคือสี Expose คือพี่โมเมพาเพลิน คือเพลินวันนี้เป็นอะไรเนี่ย คือพี่โมเมพาเพลินก็ได้พูดเคยเคยใช้ในลุคต่างๆ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ คือเนี่ยแล้วประเด็นคือก็รู้อยู่นะคะว่า blush ของ Tarte ขึ้นชื่อว่าติดทนนานมากและติดทนนานจริงๆนะคะ ใช้มาแล้ว สีก็จะเป็นสีแบบนูดๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ปาดออกมาก็จะเนี่ยมันก็จะแบบนูดๆไม่ได้แบบว่าเข้มอะไรมากมายเห็นไหมคะ อ่าอารมณ์นี้ ปัดได้ทุกสถานการณ์อะอย่างวันนี้ปิ่มก็ปัดเห็นปะ เออมันก็จะแบบว่าไม่ได้แบบว่าชมพู่อะไรเงี้ย แต่ปัดให้ให้ได้ความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยอืมชอบมากเลยไม่มีอะไรจะพูดเยอะฉันจะต้องไปเก็บมาให้ได้เยอะๆเอ้ยชอบสุดท้ายนะคะนั่นก็คือลิปบาล์มนั่นเองมันคือลิปมันจากยี่ห้อ Fresh นะคะมันเป็นลิปชูการ์สี Rose นะคะเป็นลิปมันที่แพงจริงๆคือตอนคิดเนี่ยนะตอนซื้อเนี่ยนะคือแบบคิดแล้วคิดอีกว่าแบบ มันจะดีสมคำล่ำลือไหมว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันแพงอ่ะมันแพงมากอ่ะราคาเต็มมันแบบเก้าร้อยอ่ะฮัลโหล ลิปมันอะไรเก้าร้อยคือยังไง เออแบบ คือปิ่มยืนยืนคิดอยู่นานมากแต่สรุปว่าวันนั้นปิ่มไปซื้อจากที่ซีโฟล่าใช่ไหมคะวันนั้นเนี่ย คนที่มีบัตรเอ่อ member เป็น Black Card เนี่ยจะได้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละน่าจะยี่สิบมั้งเออซื้อเลย <laughs> เออนั่นแหละก็มันก็จะมีสีอ่อนๆนะคะแต่ชอบกลิ่นมากเลยกลิ่นมันแบบกลิ่นอร่อยอะ แบบเยลลี่เยลลี่แบบ อร่อยอะ อืม คือกลิ่นมันอร่อยมาก อ่า เนี่ยค่ะ พอทามันก็จะแบบมีออกมาสีแบบชมพูนิดๆอะไรอย่างเงี้ย เออ คือมันบำรุงปากเราดีจริงๆหรือเปล่า สำหรับความรู้สึกของปิ่มนะคะ หลังจากที่แบบได้ใช้ คือบอกก่อนว่าปิ่มเป็นคนที่ปากแห้งมาก บวกกับเป็นคนที่ชอบแกะปากเล่นนะ เออ ไม่รู้เป็นโรคจิตอะไร ชอบแกะปากเล่น เออ คราวนี้มันก็แบบปากมันก็แห้ง แล้วแบบเลือดไหลอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ พอมาใช้อันเนี้ยได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง รู้สึกเลยว่าปากที่มัน ที่ที่เราแกะแห้งๆเนี่ยมันเริ่มหลุดออก เออ มันเริ่มหลุดออก แล้วคราวนี้ประมาณ สาม สาม สี่ วันแรกอะ เออ มันก็เริ่มหลุดออก แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ปากเราก็เริ่มนิ่ม เออ ดีว่ะ เออ ดีสมคำล่ำลือ แล้วที่ดีกว่านั้นนะคะ มันมี sunscreen เอส พี เอฟ สิบห้า ซึ่ง เอ่อ ลิปมันส่วนใหญ่ไม่มี จะมีเฉพาะที่แบบเป็นของต่างประเทศอะไรเงี้ย ที่มันมี เพราะว่าอย่าลืมนะว่าแดดบ้านเราเนี่ยแรงมาก มันทำ มันสามารถที่จะทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยคล้ำลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรที่จะมี เอ่อ ลิปมันที่มี เอส พี เอฟ สิบห้า ขึ้นไป อ่า ก็แนะนำอันนี้นะคะ แต่ถามว่าจำเป็นไหม คือปิ่มรู้สึกว่าปากปิ่มแห้งมากไง เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันจำเป็นอะไรอย่างงี้ แต่ว่าสำหรับคนที่ปากไม่ได้มีปัญหาอะไร ริมฝีปากไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ได้ทั่วไปเลย ลิปสติก อ่ะ ไว้ใช้วัสลีนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็แล้วแต่อัธยาศัยเลยนะคะ ตามอัธยาศัย โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หมดแล้วกับ เอ่อ May Favorite ประจำเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะคะ ก็ เอ่อ มีคนถามมาว่าผมปิ่มเนี่ย สีผมสีอะไร มันคือสีอะไรเหรอ มันคือสีบลอนด์เทาค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูทองและเขียวก็เถอะ <laughs> มันคือสีบลอนด์เทาค่ะ ไฮไลท์ชมพู เนี่ย มันจะมีแบบไฮไลท์อยู่หน่อยๆ คือตอนนี้ปิ่มสระผมประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วนะคะ มันก็เลยเป็นสีนี้ ซึ่งชอบค่ะ คือชอบแบบเนี่ย มันจะมีติ่งๆแบบชมพูชมพูเหลืออยู่นิดหน่อยอะไรเงี้ย ชอบไหมคือชอบมากนะคะ คือแบบยิ่งสระยิ่ง fade แล้วแบบ แล้วแบบดีอะ เออ แล้วในแต่ละแสงอะสีจะไม่เหมือนกัน อันเนี้ยพอแสงหายใช่ป่ะ มันก็เริ่มดูเข้ม ถูกป่ะ แต่พอแสงมามันก็จะสว่างอะไรเงี้ย บางแสงผมดูเขียวๆอะไรเงี้ย แต่แบบก็ชอบอยู่ดีอะ เออ ยิ่งสระยิ่ง fade ชอบค่ะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เราก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ ส่วนมีใครถ้าเกิดใครอยากให้ปิ่มแต่งหน้าแนวไหนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ บอกมาได้เลย คอมเมนต์ลงมาได้ข้างล่างเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ผมปิ่มลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย